เรื่องราวสุดช็อกกับสงครามโอนิงาชิมะลูฟี่ปะทะกับไคโดจะมีเรื่องราวไหนที่มันช็อกๆกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงนะครับในตอนนี้เนี่ยสงครามโอนิงาชิมะนะครับหรือสงครามที่เราเรียกกันง่ายๆเลยก็คือสงครามนะครับลูฟี่ปะทะกับไคโดกำลังดุเดือดแล้วก็มันมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเออมันมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าพีคสุดๆของเรื่องและถ้าอย่างนั้นนะครับลองมารวบรวมนะครับสำหรับเรื่องราวสุดช็อกกับสงครามลูฟี่ปะทะกับไคโดกันดีกว่าโดยผมนั้นจะพยายามนะครับเอาเรื่องราวที่มันหลากหลายเพราะจริงๆในภาคโอนิงาชิมะหรือวาโนะนี้เนี่ยมีสงครามนะครับหรือการต่อสู้หรือเรื่องราวที่มันช็อกเนี่ยเต็มไปหมดเลยในเรื่องนะครับมันไม่ได้มีน้อยๆเลยนะคือมีเยอะมากๆซึ่งเดี๋ยวนะครับผมเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆแล้วเดี๋ยวคุณลองคอมเมนต์มานะครับที่คุณคิดว่าควรจะเพิ่มเติมหรือว่าเอ้ยอันนี้ควรไม่อยู่ในการจัดครั้งนี้นะซึ่งก็แน่นอนนะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับว่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยเริ่มต้นเรื่องช็อกแรกเลยนะครับกับการที่ลูฟี่นั้นพ่ายแพ้ให้กับไคโดเลยตั้งแต่นกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเรียกได้ว่านะครับเป็นความพ่ายแพ้สุดช็อกนะครับสำหรับแฟนคลับวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับกับการที่ลูฟี่เรานั้นนะครับก็คือเตรียมตัวมาอย่างดีเลยก่อนหน้านี้ก็สร้างชื่อนะครับในการเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าในเรื่องวันพีชได้ฮาคิสังเกตขั้นสูงมาจนสามารถมองเห็นอนาคตได้นะครับก็เรียกได้ว่าแฟนคลับวันพีชนั้นนะครับก็พกความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมาเต็มร้อยเลยแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่น่าแพ้ไคโดน่าเกลียดหรือมีสิทธิ์สูสีเลยนะกับการที่จะต่อสู้กับไคโดนะครับแต่พอปรากฏว่านะครับมีการต่อสู้จริงๆเรียกได้ว่ายับแม่ยับเลยเพราะลูฟี่ของเรานั้นนะครับกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับยัดเกียร์สี่นะครับใส่ในตัวของไคโดนะครับไม่ระคายผิวไคโดเลยแม้แต่น้อยนิดแต่ลูฟี่นั้นถูกไคโดนะครับเอากระบองฟาดสวนกลับไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็ลงไปเฝ้าพระอินทร์ในทันทีนะครับก็พ่ายแพ้ไปอย่างยับแม่ยับเลยนะครับก็ถือว่าเสียดายเลยนะครับกับการที่มีการปูบทบาทมาถึงขนาดนี้แต่กลับพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายกับการต่อสู้ครั้งแรกนะครับระหว่างลูฟี่กับไคโดมาต่อเรื่องสุดช็อกที่สองนะครับกับการที่ไคโดนั้นร่วมมือกับบิ๊กมัมเพื่อพิชิตสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแน่นอนนะครับการที่ไคโดร่วมมือกับบิ๊กมัมว่าช็อกแล้วใช่ไหมก็คือมันเกินต้านทานมากๆในการต่อสู้กับทั้งสองคนแต่ทั้งสองคนยังร่วมมือกันอีกนะครับในการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและนะครับหากคว้ามาได้แล้วนะครับก็ค่อยตีกันทีหลังนะครับเรียกได้ว่าหากสองคนนี้นะครับยังสามารถร่วมมือกันได้อีกในอนาคตนะครับมันจะเป็นคู่กำลังนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้เพราะว่าจักรพรรดิสองฝั่งร่วมมือกันนะครับเป็นอะไรที่มันโหดสุดๆนะครับและก็คงไม่มีใครจะสามารถมาคานอำนาจเขาได้นะครับในความสามารถที่มันแข็งแกร่งของสองคนนี้นะครับเราเห็นได้เลยนะครับการต่อสู้ในโอนิงาชิมะบิ๊กมัมนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับแต่เอาจริงๆนะความพ่ายแพ้ของเธอนั้นเนี่ยมันก็ออกแนวซวยๆด้วยแหละครับแล้วก็ถูกรุมนะครับหรือไคโดที่ต่อสู้นะครับโดนรุมมาครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับซึ่งความสามารถจัดอยู่ในระดับที่โหดและไม่ธรรมดาเลยทั้งสองคนนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เหมือนมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันด้วย หากอนาคตยังมาร่วมมือกันอีกเป็นอะไรที่มันโคตรโหดเลยนะครับแต่แน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องสุดช็อกประจำภาคโอนิงาชิมะหรือวาโนะครั้งนี้นะครับก็คือการร่วมมือกันระหว่างไคโดกับบิ๊กมัมนี่แหละมาต่อเรื่องสุดช็อกที่สามนะครับกับการที่มัลโก้เข้าร่วมสงครามนะครับถ้าพูดถึงตัวละครในตำนานในเรื่องวันพีซนะครับที่มาเข้าช่วยในฝั่งของลูฟี่นั้นนะครับผมว่ามัลโก้นั้นก็ถือว่าเบอร์ใหญ่สุดแล้วนะที่มาเข้าร่วมนะครับอย่าลืมว่ามัลโก้นั้นนะครับมีประสบการณ์โชคโชนนะครับมีอดีตกับโคสกิโอเด้งและเป็นนะครับถึงอดีตหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับเห็นได้เลยแหละครับว่าประสบการณ์ต่างๆของเขานั้นนะครับไม่ธรรมดาเลยจึงสามารถช่วยเหลือและประคองนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมวกฟางเอยหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในสงครามครั้งนี้ได้อย่างดีและนะครับเป็นส่วนสำคัญด้วยนะที่สนับสนุนนะครับให้กลุ่มหมวกฟางนั้นโดดเด่นมากๆในภาคนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับการปรากฏตัวขึ้นของมัลโก้นั้นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดพีคเลยละสำหรับภาควาโนะแห่งนี้มาต่อที่เรื่องที่สี่นะครับกับพลังใหม่ของลูฟี่นะครับก็แน่นอนภาคนี้เป็นภาคที่ลูฟี่นั้นอัปเกรดพลังรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับฮาคิเกราะขั้นสูงสูงของตนเองนะครับที่ได้ฝึกมานะครับจากปู่เฮโกโร่แห่งบุปผาหรือแม้กระทั่งนะครับที่สามารถควบรวมฮาคิราชันนะครับกับการโจมตีได้นะครับจนทำให้ศัตรูนะครับเมื่อถูกฮาคิราชันของลูฟี่ไปก็จะติด stun มึนงงนะครับกับการถูกโจมตีนะครับจึงทำให้ลูฟี่นั้นค่อนข้างครบเครื่องเลยล่ะสำหรับการใช้การโจมตีนะครับในรูปแบบฮาคินะครับซึ่งถามว่าอันไหนพีคที่สุดโดยส่วนตัวนะถ้าเกี่ยวกับฮาคินะครับก็คือการที่ลูฟี่นั้นสามารถใช้ฮาคิราชันนะครับควบรวมกับการต่อสู้ได้มาต่อที่เรื่องสุดช็อกที่ห้านะครับกับพลังอัปเกรดใหม่ของโซโลกับซันจินะครับก็ฝั่งของโซโลนั้นนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยกับการที่เขานั้นเป็นผู้ที่สามารถใช้ฮาคิราชันในเรื่องวันพีซได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าพีคเลยนะเพราะเชื่อว่าหลายคนในตอนแรกก็ตัดใจไปได้แหละโซโลนั้นก็คงจะไม่สามารถใช้ได้แต่ปรากฏว่าโซโลนั้นก็สามารถใช้ฮาคิราชันได้และสามารถคว่ำคิงไปได้หรือแม้กระทั่งซันจิที่เขานั้นนะครับก็คือมีการตื่นขึ้นของพลังร่างกายของตนเองนะครับจนอัปเกรดความสามารถไปแบบสุดๆเลยร่างกายแข็งแกร่งความสามารถต่างๆของเขานะครับกลายเป็นแบบว่าสุดยอดเหนือมนุษย์ไปนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งชุดเดรสสูทอีกต่อไปแล้วนะครับนี่แหละครับเป็นพลังที่เด่นของซันจิมากๆเลยนะครับและทำให้เขานั้นอัปเกรดความสามารถของตนเองขึ้นมาในระดับที่โคตรจะสูงเลยมาต่อที่เรื่องสุดช็อกที่หกนะครับกับการที่จินเบนั้นรอดตายนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งสิ่งที่แฟนคลับวันพีชนั้นน่าจะห่วงมากที่สุดเลยนะครับกับการที่จินเบนั้นก็คือต้องหยุดบิ๊กมัมนะครับไม่ให้ไล่ล่าในตัวของลูฟี่และบิ๊กมัมนั้นดันมาวาโนะได้ก็เลยเกิดเรื่องน่าสงสัยเลยแหละครับว่าอ้าวอย่างนี้จินเบเนี่ยจะเป็นยังไงหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าจะได้เป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางหรือไม่แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถรอดมาได้นะครับและก็เปิดตัวในการเป็นน้องใหม่นะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดนะครับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของลอกับคิดนะครับและสามารถชนะบิ๊กมัมไปได้อันนี้เนี่ยไม่รู้จะช็อกส่วนไหนก่อนดีนะครับอ่ะส่วนแรกเลยก็คือลอกับคิดนั้นพลังผลปีศาจตื่นนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะตื่นก่อนลูฟี่ด้วยซึ่งถือว่าช็อกเลยนะเพราะเชื่อว่าหลายคนก็ไม่คาดคิดแหละครับว่าสองคนนี้จะมีพลังผลปีศาจที่ตื่นง่ายขนาดนี้คือยังไม่ได้มีการปูบทบาทอะไรที่มันชัดเจนใช่ไหมและนะครับสิ่งที่มันช็อกมากยิ่งกว่า ที่ทั้งสองคนนี้นะครับสามารถชนะบิ๊กมัมไปได้นะครับถึงแม้ว่าการชนะครั้งนี้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ช่วยนะครับก็เอา feel แบบฟลุกนี่แหละก็คือมีระเบิดตามบิ๊กมัมไปด้วยบิ๊กมัมหล่นลงไปในรูนะครับในเกาะโอนิงาชิมะคือหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมันดันมาคล้องจองนะครับหรือมารวมกันที่สามารถคว่ำบิ๊กมัมไปได้ก็เลยเป็นเรื่องสุดช็อกละกันนะครับที่คนระดับจักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมนั้นมาพ่ายแพ้นะครับต่อคิดแล้วก็รอมาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับกับการที่รัฐบาลโลกนั้นส่ง ซี พี ซีโร่ มาเก็บงานที่ประเทศวาโนะอีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีก็ไม่คิดแหละครับว่าทางด้าน ซี พี ซีโร่ คนของรัฐบาลโลกนั้นนะครับจะมาที่วาโนะเพราะดูทีท่าในตอนแรกฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะไม่ได้สนใจนะครับที่แบบว่าจะมาห้ามศึกในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเขาก็มีแต่ได้กับได้ไงหากใครเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ถือว่ากำจัดฝั่งนั้นไปแต่ในท้ายที่สุดนะครับรัฐบาลโลกก็เหมือนจะมีเจตนาแอบแฝงบางอย่างนะครับก็เลยนะครับส่ง ซี พี ซีโร่ มาที่นี่นะครับซึ่งก็น่าจะมาสร้างความปั่นป่วนมากมายเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีแหละครับว่า ซี พี ซีโร่ นั้นนะครับจะสามารถเอาอะไรกลับไปได้หรือเปล่านะครับในสงครามครั้งนี้มาต่อที่เรื่องสุดช็อกที่เก้ากับความไม่ธรรมดาของผลปีศาจของลูฟี่นะครับความไม่ธรรมดาเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าผลโกมุโกมุผลยางยืดของลูฟี่นั้นก็ธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ปรากฏว่าผลปีศาจนี้ก็เริ่มไม่ธรรมดาแล้วกับการที่แชงนั้นนะครับก็ไปขโมยพลังผลปีศาจนี้มาจากฝั่งรัฐบาลโลกอีกทั้งพลังผลปีศาจนี้นะครับก็เหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับจอยบอยนะครับและดูเหมือนว่ากำลังจะตื่นขึ้นและจะเป็นพลังผลปีศาจที่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับคือหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันทำให้เห็นเลยเลยครับว่าค่อนข้างช็อกแฟนคลับวันพีซนะครับที่ทุกคนนั้นก็คิดว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นธรรมดากลับกลายเป็นว่านะครับเป็นสุดยอดผลปีศาจหนึ่งผลในเรื่องวันพีซไปแล้วมาต่อที่เรื่องราวที่สิบนะครับกับเรื่องราวสุดช็อกนะครับเกี่ยวกับจอยบอยนะครับกับเทพเจ้านิกะนะครับซึ่งแน่นอนสองสิ่งนี้เนี่ยตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าในภาคนี้จะมีการเปิดเผยแล้วนะครับคือใกล้แล้วแหละในการเปิดเผยนะครับและเป็นส่วนสำคัญของเรื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นจอยบอยนะครับบุคคลที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซหรือเทพอาทิตย์นะครับอย่างนิกะนะครับเทพแห่งการปลดปล่อยทาสนะครับซึ่งก็น่าจะมีความเชื่อมโยงกันอีกกับจอยบอยคือทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับดูลงตัวและเข้ากันสุดๆเลยนะครับและนะครับซึ่งเชื่อว่าในภาควาโนะปริศนาไหนที่ดูช็อกแฟนคลับวันพีซแบบสุดๆเลยนะครับก็เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนนั้นเฝ้ารอที่จะมีการเปิดเผยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวสุดช็อกนะครับในสงครามลูฟี่ปะทะกับไคโดนะครับเพื่อนๆคิดว่าควรจะมีเรื่องราวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกจากสิ่งนี้คือถ้าจะให้รวบรวมทั้งหมดเลยเนี่ยคงไม่น่าจะทำเป็นข้อๆได้คงจะทำแบบว่าเล่ารวมๆมากกว่านะครับแต่โอเควันนี้คือเปิดนะครับเนื้อที่หรือว่าเนื้อนะครับให้ทุกคนนะสามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับคิดว่ามีส่วนไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ